สวยเลย เห็นตัวไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับปูนาครับ ตัว อ่า มาแล้วครับท่านผู้ชม ว้าวมาครับผมว่ามันหามากเลยครับปู ปู ปู นี่ครับเกือบไม่ได้ เฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ยท่านผู้ชมเรียบร้อย เรียบร้อยท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับผมนะครับเข้มศรีหราชนะครับ ปิดปีใหม่นะครับโรงเรียนปิดปีใหม่กลับบ้านนะครับวันนี้ก็ลงไร่ลงนานะครับเราจะมาหาปูนะครับไปอ่อมปูกันนะครับก็บรรยากาศนะครับรอบๆดีมากนะครับบรรยากาศดีมากกับท้องไร่ท้องนานะครับไปครับวันนี้เราไปดูกันว่าเราจะได้ปูกลับบ้านที่พอจะทำกินหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับท่านผู้ชมเราเจอเราเจอรูปูสองรูนะครับนี่หนึ่งรูแล้วก็นี่อีกรูหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ขุดกันไป ตัวนี้สวยเลย เห็นตัวไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ยมาแล้วอย่าหนีบนะเว้ย กล้ามแดงมาเลยครับท่านผู้ชม เออ ต่อสู้เหรอ เอาละได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ ในที่สุดเราก็ได้ตัวครับ นี่ครับปูนาครับ ตัว ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็พอทำกินนะ นี่ครับ ว้าว ไปครับ อันนี้เราขุดก่อนเปิดคลิปก็ได้ประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราชมกันต่อครับ หาไปเรื่อยครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับรู อ่ายังมีรอย รอยเท้ารอยนิ้วปูอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู เอาละถึงแล้วถึงโพรงแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม เห็นตัวยัง นี่ครับ นี่ครับตัวปู อย่าหนีบนะเว้ย อืมใจเย็นใจเย็นอืมนี่ อ่า มาแล้วครับท่านผู้ชม ใสสวยใสสวยเวลาจับก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่ครับปูนะครับ ปูนา ออร์แกนิกล้วนๆไม่มีมลพิษไม่มีสารพิษนะครับ ไป ได้แล้ว ให้ได้สักยี่สิบตัวก็ ให้ได้สักยี่สิบตัวก็ถือว่าใช้งานได้แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ หาไปเรื่อยๆตรงนี้อีกหนึ่งรูนะครับ รูนี้น่าจะตื้น เจอแล้ว นี่ เอาอีกแล้วท่านผู้ชมเจออีกแล้ว นี่ครับ อืม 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 อีกแล้ว ไป ลุยต่อเจอรูใหญ่นะครับ รูนี้นะ โอ้ อ่ะคาดว่าน่าจะมีตัวนะครับ อลังการ อลังการเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ขุดครับ อือหือ โคตรแข็งครับ อือหือ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชม เจอตัวแล้วครับอยู่ข้างใน เห็นตัวแล้วครับท่านผู้ชม เห็นตัวแล้วนะ <laughs> ล้วงปูครับท่านผู้ชม อืมเรื่องแย่รูนี่ถนัดนักอ่ะอ่ะอืม <laughs> อืมตั้งท่ารอรับเลยครับ เอามาครับท่านผู้ชมมา สู้กันเหรอสู้กันหน่อยสิ ว้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม สวยงาม ฮู้ นี่ สวยนะครับ ปกติตัวมันก็จะเป็นก้ามม่วงๆตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าที่นามีแต่ไซส์นี้นะครับ อ่ะไป ใส่กันครับ เรียบร้อย อืมนี่ไง ท่านผู้ชม ขอดูที่รูปูหรือเปล่า อันนี้โอ้ยรูปูครับมีรอยเล็บ มีรอยเล็บอือหือ แข็งดินแข็งนะครับตรงนี้ นิ้ว แตกแล้วมั้งนี่ นี่ครับท่านผู้ชม เราเจอแล้วนะ เดี๋ยว นี่ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับรูมันอยู่ลึก เราก็ต้องจะจับรวบหัวรวบหางมา มาแล้วมาแล้ว ฮ่า ฮ่า นี่ครับท่านผู้ชมสวยงาม โอ้ ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้ไซส์สวยนะครับนี่ไซส์สวย ไป ได้ประมาณ เอ่อ สิบกว่าตัวนะครับ ถ้ามันไม่พออ่อมนะครับเดี๋ยวเราจะปิ้งเนี่ยแล้วก็จิ้มข้าวเหนียวกันดีกว่า ไปครับไปดูกันต่อครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นรูปู นี่เป็นรูปูนะครับ ดู มือแทบแตกนะครับ นี่ครับใครว่าปัญหาง่ายนะครับปู มือแทบแตก ไปเดี๋ยวชมรูนี้กันครับ อันนี้ขุดง่าย รูเมื่อกี้นี่แข็งโป๊กนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าทุกคนไม่ระมัดระวังนะครับ นี่ <laughs> ปูตัวยังใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่ปูนะครับ <laughs> อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับถ้าไม่ระมัดระวังนะครับล้วงสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ถ้าเจออย่างนี้นี่เรียบร้อยเลยนะครับ โห เอ้ยสู้เหรอ เดี๋ยวเราปล่อย เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาอยู่นี่ก่อนนี่ครับเราล้วงมือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับการที่เราจะต้องล้วงไปในรูนะครับต้องให้แน่ใจก่อนว่าในรูนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับบางทีอาจมี งูนะครับที่อยู่ในรูนะครับมันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะครับเช่นตะขาบแมงป่องนะครับ โดยเฉพาะแมงป่องช้างนะครับที่อาจจะอยู่ในรูแล้วก็งูนะครับ บางทีกบก็อยู่ในรูของปูเช่นกันนะ ไป เดี๋ยวเราปล่อย เดี๋ยวเรา เราปล่อยให้เขาอยู่ส่วนตัวของเขาดีกว่าเดี๋ยวเราไปหารูอื่น ไปกันครับไปโอ้ย เกือบแล้ว นี่ผลงานเรา สามรูนี้ไม่รู้รูไหนรูปูนะครับอันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าจะใช่รูปู อันนี้น่าจะใช่นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะใช่นะครับ แล้วก็รู แล้วก็รูข้างบนนะครับสันนิษฐานว่าจะใช่ อ่ะลุยกัน หืมหืมหืม นี่ ท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว อืมนี่ครับ ตัวนี้ สวยงาม นี่ครับ เอาใหม่จับดูใหม่ นี่ครับ สวย โอ้อะไรปัก ว้าว สุดยอดครับนี่ครับ อีกหนึ่งรูครับนี่ครับอีกหนึ่งรู หนึ่งรูตรงนี้นะครับนี่หนึ่งรู รูนี้ลึกมากนะครับท่านผู้ชม เกือบสุด สุดแขนไปเลยนะครับนี่ครับตัวปู โอ้ อ่านี่ โอ้ โอ้ โอ้แขนหนึ่งครับสุดแขนเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ สุดยอดมาก ใช้ได้ ไป อ่า นี่ นี่อีกรูหนึ่งครับ แล้วก็ แล้วก็ นี่อีกรูหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกัน โอ้ เฮ้ยมาแล้ว อ่า อีกตัวหนึ่งครับ แก้ว ไป นี่ ท่านผู้ชม เจอปูแล้วครับ เห็นแต่ฝาดำๆอ๋อ มา สุดยอด อ่า จ๊ะเอ๋ แก้ว นี่ครับกว่าจะได้แต่ละตัว ถือว่า ออกกำลังพอสมควรนะครับได้ออกกำลังกายด้วยนะ ไปชมกันต่อครับ
ว้าว
ไปครับท่านผู้ชม หลังจากขุดปูเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้พอกินนะครับ ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับทุ่งนาแห่งนี้ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปลองเทสนะครับบ่อปลาที่อยู่กลางนานะครับ จะไปลองไปตกปลา ที่อยู่ปลากลางนานะครับ เราเตรียมเบ็ดไปแล้วก็เราจะไปใส่เบ็ดปลาไหลด้วยนะครับ ดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหลกลับไปบ้านหรือเปล่านะครับ เหยื่อของเราก็มีไส้เดือนอยู่ประมาณสองตัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับ เดินทางไปที่บ่อกลางนาครับ ปลามีนะครับ ปกติบ่อนี้นะครับ ปกติบ่อนี้เนี่ยปลาไหลเยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเราจะมาหย่อนเอาปลาไหลนะครับ ปลาเล็กๆก็มีเพียบนะ เดี๋ยวเราจะไปหารูปลาไหลนะครับ อ่านี่ฮะ นี่ฮะรูหนึ่ง ที่ผมแหย่รูไว้นะ โอ้โหปลา ปลาเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ครับขึ้นน้ำเต็มเลยครับ รูหนึ่งครับนี่ครับ รูปลาไหลแน่ๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม รูนี้ วิธีการแหย่เหยื่อให้ลึกนะครับ แล้วก็จะแหย่ แหย่ไปในจุดที่มันลึกที่สุดนะครับ แล้วก็ ปักอย่างนี้ครับ โอเค อืม นี่ครับเราก็จะปัก ด้ามไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวมันก็กินนะครับ ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ นี่ครับ อ่ะเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม คันนี้กินคามือครับคันนี้กินครับ คันนี้กินครับ รอดูรอดูเชือก เฮ้ยไปแล้วครับเฮ้ยท่านผู้ชม อือหือ มา ขยับออกมา ดึงครับมา จะออกแล้ว ดึงมามามาเร็วๆออกแล้วมา เร็ว ได้ตัวครับท่านผู้ชม ได้ตัวครับอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยท่านผู้ชม เออ นี่ครับ ว้าว มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้สีสวยมากครับ ปลาไหล สุดยอดเลย เอาละ วู้ฮู้ นี่ครับ โอ้ เอามามามาดูต่อครับดูต่อครับ รูนี้ รูนี้เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราไปหารูอื่นนะครับ นี่ครับ สุดยอด เอา แจ๋ว โอ้ย เยี่ยมเลย สุดยอด เอาดูต่อครับ นะครับท่านผู้ชมครับคันนี้นะครับติดผมไม่รู้ว่าติดหรือยังนะครับแต่มันดึงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะดึงกลับมานะครับ อืม เหมือนมี ติดแล้วครับติดแล้วครับท่านผู้ชมอืตัวใหญ่ เสียงดังกึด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  อื กดมา อืขาดขาดอย่าขาดนะ อือหืออือหือโยกครับนี่ครับดูมันดึงดึงดูมันดึงปลายคันเบ็ดนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น อือหือ โยกมา ดึงมา ใจเย็น อือหือ อีกนิดนึง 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 อือหือตัวใหญ่ครับ ท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ อืม สุดยอดเลยนี่ครับท่านผู้ชม ตัวที่สองนะครับ ว้าว สุดยอดมาก ตัวนี้กินลึกนะครับตัวเบ็ด อือหือกลืนเบ็ดลงท้องไปเลยครับท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดครับตัว ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ว้าว นี่ครับปลาไหลครับ ไซส์นี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ใส่ไป โอ้ แจ๋ว อืมเอาอีกแล้ว อืมขาด โอ้เบ็ดขาดครับท่านผู้ชม เรียบร้อย ทางนี้เป็นไง เอาอันนี้ก็ติดครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับมา อย่าขาดอีกนะ อย่าขาดอีกนะ มาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว มาแล้วจ้า อู้ ฮี ตัวที่สาม โอ้ เอาแล้วครับ เย่ เรียบร้อย ตัวที่สามครับ โอ้สุดยอด อ่านี่ครับ หาอยู่หากินไปครับ สุดยอดครับ ได้วันเย็นนี้เดี๋ยวเราจะผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับ ไป ไปครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ผลงานของเราวันนี้ก็มีปูกับปลาไหลสามตัวนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ท้องฟ้าสวยมากนะครับท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นรถไถครับท่านผู้ชม แต่เด้ออย่าพากันตีลังกาเด้อ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากท่านผู้ชม ท้องไร่ท้องนา ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับวันนี้เราเดี๋ยวเราจะเอาผลงานของเรานะครับมีปลาไหลแล้วก็ปูนะครับที่เราไปขุดแล้วก็ปลาไหลก็ไปตกเอานะครับปลาไหลบ่อนั้นถือว่าเยอะนะครับมีรูเยอะมากนะครับเป็นบรรยากาศที่นานๆทีได้กลับมาที่ท้องไร่ท้องนานะครับกับผลงานแจ่มๆเลยครับปูนาบวกปลาไหล ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ ห้วยธรรมดาติ
มาเบิ้งเอามาเบิ้ง
แต่ยักสิบตัวนี่ละ ปลาไหลพร้อมสามตัวเอา ปลาไหลสามตัว
จัดโต
เฮ็ดจั่งใดค่อยได้
เอา ใส่ ขุดเนี่ยขี่กระเดียนใส่เอาแหละ
ได้ออมอยู่นี่ปูอะ
<laughs> ได้ออม
แต่ว่ามันบ่มีห่างๆไหมมัน
คือเอาใส่กันมามันก็หนีบปลาไหลตายตัวเนาะ
บ่มันตายมาตั้งแต่นั้นละเบ็ดขาปักหัวมัน
ไปเอาไปเจ้ามอนน่ะ
บอกกับภาษาเก่ง
ไปคู่ไปล่างนะ ผัดเผ็ดกินรวดมันตายแล้วล่ะเฮ็ดกินรวดมันจังสด
ไปสิเฮ็ด
คุณแม่นเนี่ย นี่ครับปูที่เราไปหามาได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะแกงเอานะครับ ก็ เดี๋ยวคุณแม่จะทำให้นะครับ แกงหน่อไม้อันนี้ก็คือ ก๋วยจั๊บยวนนะครับ อันนี้อ่อมปูนะครับท่านผู้ชม สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม มาลองชิม อืมรสชาติกำลังดี ครับใช้ได้แล้วครับ ไป ใช้งานได้ อ่อมปูครับ รสชาติบ้านๆ แกงหน่อไม้อ่อมหอย ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม กินครับพี่น้องกินข้าว
ปรุงแล้วเจ้า ปรุงกิน
บอกพิมพ์เบิ่งก่อนแหละบ่เข้าใจ
มันก็คือก๋วยเตี๋ยวล่ะจิ้มเบิ้ง อัน
บ่มีคนโหด <laughs> เอา
มันสีน้ำ
เอา เอาเขานั่นมาอันนี้เขาเย็นผู้ใดละเอามา
มาขอยกินเองเย็น
เอาลงมาจากรถ อันนี้เอาลงมาจาก เขาบ่ได้อุ่นอันนี้เอา
ลูกบ่ได้อันนี้เอาไปเมื่อคืนนี่
ว่าแต่ข้าวเย็นน่ะอุ่นอยู่ซื่อๆดอก
เอาก่อน เอาไว้อีกถุงหนึ่งนะเราปิดไว้ให้สิเย็น แก้วล้างซ้ำ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการทานข้าวเช้านะครับ ก็ปูที่ไปหามาเมื่อวานนะครับ ก็นำมาทำอ่อมปูนะครับรสชาติก็สไตล์อีสานอีสานนะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศภายในครอบครัว
สั่งร้าน ข้าวผัดยายไพ
ครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดซับสไครบ์
กับข้าวกระทะเดียวจนว่าสามเวลา
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ยามเว็นก็รสชาติเดียว
สวัสดีครับบ๊ายบายขออนุญาตทานข้าว
อันเดียวกันอีกจนว่าแห้งเบิด
ก่อนนะครับ จากไปกับบรรยากาศภายในครอบครัวนะครับ